สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีด้วยพี่น้องคะวันนี้ที่ฟาร์มเนาะจ้ะเนาะตามสภาพที่เห็นนี้จ้ะ เนาะช่วงนี้โรงเรียนปิดนะจ๊ะ ก็เลยต้องมาบ่อยเนาะค่ะก็เลยได้มาบ่อยสำหรับพวกทรายก็คือ หลังจากทำงานบ้านเสร็จเนาะจ้ะก็จะพาน้องเมลีมาช่วยงานพ่อเขาเป็นประจำเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าไม่มีธุระ ไปไหนเนี่ยนะจ๊ะก็จะมาทำงานที่ฟาร์มประจำเนาะพี่น้องคะช่วงนี้งานที่ฟาร์มก็ไม่ค่อยจะยุ่งเหมือนที่ทรายว่าเนาะก็คือจะยุ่งตอนเริ่มเอาแกะเข้ามารอคลอดประมาณเดือนมีนา ปลายเดือนกุมภาเดือนมีนาก็จะยุ่งนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นงานทั่วๆไปพี่น้องคะ
Hey, come here.
Steam clean เนี่ยค่ะ เมลี่มานี่ลูกมา เพิ่งเสร็จชั้นเดียวอ่ะไม่นี่คือ นี่ second มีสองชั้นนะพี่น้อง น้องเมลีจะช่วยงานพ่อไม้ค่ะน้องเมลีกวาดออกมาเดี๋ยวพ่อไม้จะ steam เพราะว่ามันเตี้ยนะน้องเมลีเข้าง่ายกว่าโอ้เก่งมากลูกโอเคถอยมาเลยทีนี้ เมลี่ <laughs> ทำเหล่นทำหัว อะไร
You're doing a good job. That's brilliant. Go and get out front now.
Yeah, very good job ลูกอาดแล้วเนาะไมเคิล clean แล้ว very clean ว้าว Mr. Clean เนี่ยนี่ไมเคิล <laughs> ทุกอย่างต้องสะอาด ขนาดจะใช้อีกอยู่ก็ยังล้าง ฝึกให้คนน้อยทำงานด้วยพี่น้องคะ ทำได้ทุกอย่างแหละจับ ยาวๆก็ได้ด้ามมันจะได้ไม่ก้มลงลูก นี่ จับด้ามมันยาวๆหนุนต้องสุดหนุน มันถึงไม่ต้องก้มเอาแล้วนะเหลือตรงนั้น เอากวาดลงมากวาดลงมา นั่นละเก่งมาก พี่น้องคะนู่น <laughs> พวกทรายลงมาข้างล่างตรงที่พวกทรายเคยมาแคมปิ้งทรายจะพาไปเดินดูเนาะน้องบดีกับพ่อเขาทำงานอยู่นู่นไม่มีอะไรทรายก็เลยไม่ถ่ายให้ดูทำงานตรงนั้น <laughs> คือเขาเผาอันนั้นอันนี้เขาแล้วจ้ะเนาะที่เขาไม่เอานะจ้ะเนาะ คุณควันอุดเอาอยู่คุณ <laughs> พี่น้องคะทรายจะพามาเบิ่ง อันนั้น ตรงที่เราแคมปิ้งตอนนั้นจ้ะ แคมปิ้งตอนนั้น แถวแถวนี้นะจ้ะโอ้ยปีนี้ไม่มีโอกาสได้มาเลยค่ะจักอยากอีหยัง เนาะพี่น้อง ที่ตรงนี้จะเป็นที่ปล่อยแกะนะจ๊ะเด้อเอาแกะมาไว้ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีแกะแล้วย้ายไป ไหนแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ตรงนี้จะไม่ใช่ที่ทำนั่น ไม่ใช่ที่ทำนาเป็นที่ ปล่อยแกะทั้งหมดเลยพี่น้องค่ะเพิ่งนี่ที่ตรงใจชอบคือตรงที่มันมี stream ตรงนี้พี่น้อง stream นะคะ stream ไหลมาจากทางนู้นเนาะ ลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปบรรจุกับอันนั้น บรรจบแม่ไม่ใช่บรรจุเนาะ <laughs> บรรจบกับแม่น้ำนะพี่น้องเบิ่ง เป็นอะไรที่ชอบใช่ไหมพี่น้องใช่ใช่ชอบ ถ้ามันเป็นหนาวหนาวมากๆมันจะเป็นน้ำแข็งเลยนะพี่น้อง ตอนนี้พวกทรายมาหน้าร้อนมันก็จะน้ำไม่เยอะขนาดนี้ ไหลมาทางหุ่นสวยสวยทรายชอบ stream ก็คือลำธารพี่น้องทางภาษาอังกฤษคือแบบอังกฤษคือ stream แต่ว่าทางอเมริกาเขาจะเรียกอันนั้นนี่พี่น้อง เขาจะเรียก creek creek โอ้ยหอมควนไฟ พอน้องเมลี่ โอ้ งามงามพี่น้องสาใช่เป็นอย่างไฟบ่รู้กันมักแบบจังซี่ลำธารมักลำธาร แบบจังซี่ไหมพี่น้องที่มันไม่ลึกมากถ้าเป็นแม่น้ำลึกๆมากใส่ก็ไม่ค่อยชอบเพราะกลัวเนาะ จังซี่เนี่ยมันแบบหนาดูเนี่ยไหมพี่น้อง เอาบูทล่างก่อน ตอนนี้พวกใส่มาตอนหน้าร้อนมันจะน้ำไม่เยอะจ้ะอันนี้ถือว่าน้ำเยอะอยู่เนาะ ถือว่าเยอะอยู่จ้ะ หุ่นไปเรื่อยๆจ้ะไหลไปเรื่อยๆ สวยดี พี่น้องจ๋า เนาะ จ้าเอ๋ <laughs> หันมาหานางเอกบ้างวันนี้จะพาดูแบบว่าชิวๆเนาะค่ะเพราะว่าเป็นแบบชิวๆจริงๆวันนี้งานชิวๆล้างนั่นล้างนี่เนาะพี่น้องแล้วก็จะให้อาหารแกะแล้วก็มาดูนี่แหละมาดูตรงที่เพิ่นเผาไปมันจะเผาในวันที่มันไม่ลมเนาะค่ะ ไอ้ไฟเนี่ยไหมในวันที่ไม่ลมแล้วก็ไอ้ แบบว่าแบบนี้แหละอากาศครึมๆนี่สิเนาะก็คือ เอาตรงที่เขาไม่ใช้นะคะบางอย่างที่เขาไม่ใช้เขาก็เผาเนาะค่ะอยู่ในฟาร์มเผาได้ เนาะพี่น้องค่ะ เอาละ พ่อลูกกัน หาไส้บัด แกะที่จะต้องส่งตลาดก็เหลือประมาณเท่านี้จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ คอกไปสุดนั่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อไม้ล้างรถเด้อล้างรถที่ไปส่งแกะไหมจ้ะ รถขนแกะน่ะก็คือ เขาจะล้างดีดีนะจ๊ะเนาะพี่น้องล้างแล้วใช้แต่ละครั้งก็ล้างเลยไหมพี่น้องคะนี่ยังเหลือต้องได้ไปส่งอีกประมาณ2 รอบเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ น้องเมลีชอบหลายเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาฟาร์ม นางให้หญ้า เอาหญ้าหมักให้ไอ้วัว เนาะพี่น้องจ๋าไปถ้าจะพาไปเบิง อันนี้ไอ้เป็นสต็อกเนาะค่ะได้สิเว้าสู่ฟังสต็อกที่เราทำตัวนี้จะเป็นอหย่างก่อน เป็นฟางอัดแบบสี่เหลี่ยมจ้ะฟางอัดแบบสี่เหลี่ยมตัวนี้ นะพี่น้องมันจะเป็นใช้งานแตกต่างกันเนาะฟางอัดแบบเป็นกลมทุกคนก็เห็นแล้วที่ว่าพวกไซเอา ทำเป็นที่รองพื้นให้วัวไหมจ้ะ เวลา ปูพื้นให้วัวไหมจ้ะสะฟางให้ง่วนไหมจ้ะเนาะมันจะเป็นใช้ฟางแบบกลมเนาะพี่น้องคะละแล้วก็จะมีหญ้าหมัก ให้วัวอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ แม่ทรายจะพาไปดูจ้ะที่เราเตรียมคอกวันนั้นเนาะที่วันที่ทรายมาช่วยนั้นเตรียมยังไม่เสร็จแต่วันนี้เสร็จ เรียบร้อยแล้วทรายไม่ได้มา2 วันเนาะพี่น้องแล้วก็ย้ายแกะบางตัวเข้ามาแล้วค่ะแกะแม่พันธุ์ แกะที่ท้องอะแม่พี่น้องย้ายเข้ามาแล้วว้าวเมลี่ นี่เห็นไหมที่เราทำคอกวันนั้นทุกคนก็คงคิดออกเนาะวันที่ทรายมาทำกับน้องเมลี นี่ วันนั้นเห็นไหมที่ทรายเอานี่ใส่ กับน้องเมลีเนาะจ้ะแล้วก็ตั้งเสาเห็นไหมเขาก็จะเอาแกะที่เป็นแม่พันธุ์เข้ามาแล้วจ้ะ อันนี้ ตรงรองพื้นในนี้เนาะจ้ะบางตอนแรกๆเราจะใช้เป็นแบบที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนาะจ้ะหมายถึงสแควร์ ฝั่งนู้นก็เข้ามาแล้วเนาะพี่น้องคะ แต่ว่ายังมาไม่เต็มจ้ะยังมาไม่หมด นี่แหละที่เราทำวันนั้น ทุกคนคิดออกแล้วเนาะพี่น้องนี่ประตู วันนั้นยังไม่ใส่ประตูเนาะวันนั้นทรายใส่เสากับพ่อไม้กับน้องเมลีแล้วก็ใส่ตัวนี้ เนาะพี่น้อง นั่นแหละที่เพิ่นย่อแยกคอกแบบนี้เนาะจ้ะเนาะที่แยกคอกไว้นี่เพราะว่าแต่ละคอกนี่จะท้องแตกต่างกันเนาะพี่น้องคะเพื่อง่ายในการทำคลอดหมายถึงว่าเขาจะมีมาร์คทรายจำไม่ได้ว่าคอกไหนเป็นคอกไหนเลยพี่น้อง <laughs> แล้วก็จะคือ คอกนี้อาจจะเป็นท้องสอง แฝดสองจังสินะค่ะคอกนั้นอาจจะเป็นแฝดสามจังสิเนาะแล้วเรื่องคอกทางนู้นอาจจะเป็นแฝดท้องเดี่ยวจังสินะจ้ะเราไม่รู้เนาะพี่น้องอันนี้ยังมาไม่เต็ม พี่น้องจ้า อู้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้งานจะเข้าแล้วพี่น้อง อันนี้เอาเข้ามายังไม่สแกนหรอกจ้ะหมายถึงสักหน่อยก็คงสแกน สแกนก็คือดูว่ากี่ท้อง ลูกมีท้อง มีลูกกี่ตัวไหมจ๊ะในท้องไหมจ๊ะพี่น้อง นี่ ผู้ที่พวกทรายเตรียมไว้ น้ำ แล้วก็ตรงรางให้อาหารนะจ๊ะ นี่แหละพี่น้องโอ้ เห็นไหมตรงก้นจะเป็นสีแดงๆเห็นไหมจ๊ะ <laughs> แสดงว่า ผสมพันธุ์แล้วจังสินะคะเนาะ ที่ทรายเคยดูพาดูว่าเขาผสมพันธุ์แกะยังไงไหมจ๊ะ แกะตัวผู้จะมีสีเทียนอยู่ใต้ท้องเวลาขึ้นผสมพันธุ์แกะตัวเมียเราก็จะเป็นสีติดก้นตัวเมียนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวถ้าแกะคลอดลูกนะพี่น้องแถวนี้ก็จะเต็มเป็นคอกเล็ก คอกเล็กแยกเนาะค่ะตรงกลางก็จะเป็นคอกเล็กคอกเล็กค่ะ <laughs> แยกอนุบาลแกะนะจ๊ะพี่น้องค่ะเนาะนั่นแหละ เขาทำไว้ใช้ในงานได้หลายงานมากนะพี่น้องเวลาแกะคลอดลูกขนเอาแกะออกจากนี้เรียบร้อยเขาก็ทำความสะอาดพี่น้องแล้วก็ steam clean เนาะค่ะ clean ด้วยน้ำร้อนน้ำอุ่นนะไหมพี่น้องแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขนข้าวมาไว้อย่างสินะจ้ะพี่น้อง ใช้งานได้หลายอย่าง เอาหมดดีพอไหมพ่อ นี่ อันนี้เขาเรียกเฮนะ This one give down ไอ้ดิ or in it.
They have it one. Hello. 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 Hello, sheep. Hello.
Yeah, maybe do.
Hello. Hello.
ให้ด้านหน้าด้วย อันนี้เป็นหญ้า ไม่ใช่หญ้าอัด ไม่ใช่หญ้าดองไหมเขาเรียกเฮ หญ้าแห้งนะพี่น้อง Alright. On the front. ไอ้นี่มาทำ on front ด้านนู้นนี่ด้านหน้า นี่ด้านนี้ลูก เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ร้อนเด้บัดนี้ เออ ขนาดอากาศหนาวๆเลย ร้อนแล้ว เก่งมากลูก น้องไม่ดีชอบทำงานแบบนี้ ทำงานในฟาร์มต้องมีมีด
Like that.
ไม่ดีดึงออกจำได้ไหม
I feel it, Mum. I feel it.
อย่านี่
You've got to pull one end out like that.
อย่าเพิ่งดึงลูก ดึงแต่เชือกมันก่อน
I'm already.
Otherwise you can't pull them out otherwise.
Daddy.
อุ้ยหาพอเห็นดิ หารอยเสือกนี่
Come on, reindeer.
หารอยเสือกโอ้ยแม่เนี่ยพี่ใหม่แล้วเห็นละ
Right, pull them, Millie.
อ่ะดึงไม่นี่ดึงโอเคดึง ดึงเชือกออก <laughs> มาเอาอีกแล้วลูก สองอัน โอเค go
Watch where you walk, you'll be walking
ไปทางนู้น เออ มันหนักมันดึงยากตัวนี้ <laughs> เอามาเก็บได้ไหมลูกเด้อจะเอามาม้วนเก็บ
Come in that way.
เอาไปบินเก็บขยะ นี่แหละพี่น้อง เราก็เอามาเตรียมไว้ในรถต่อไปเนาะเอาแทรกเตอร์มาวางแล้วก็ปาดเชือกออกไหมค่ะเชือกที่รัดนั่นเนาะพี่น้องคะที่ไอ้มัดไอ้หญ้านี่เนาะเตรียมเพื่อจะให้รถต่อไปเนาะนี่ละเราก็จะกินแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเนาะพี่น้องค่ะเป็นตะเบิงตะเบิงใส่ชอบดูเนาะแล้วเวลานั้นก็เอาให้ตรงข้างๆเผื่อมีแกะตัวไหนมันเข้ากินไม่ได้แล้วพี่น้องคะก็เอามาให้ด้านหน้านี่แล้วก็เอาเตรียมไว้ล็อตต่อไปจ้ะ happy แล้วพี่น้องเขาก็หิวคือคนนี่แหละเนาะจ้ะเนาะนี่ตัวไหนเข้าในด้านนี้ไม่ได้ก็จะออกมากินด้านนอกด้านหน้านี้เอาออกที่ละลูกจะเอาบริสูตรไว้เอาตัวนั้นขึ้นนอนไม่ดีเป็นอะไรอิ่มแล้วบอกตัวนั้นน่ะจ้าน้องไม่ได้ร้อนเหรอวะสัน
Good cat. Now sleep. How about my head? In case it didn't fall apart.
Happy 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 เดี๋ยวก็มาเต็มจ้ะตอนนี้ยังมาไม่เต็มเนาะ <laughs> น้องเมลี
Turn on.
ให้อาหารแกะ <laughs> ทำท่ารับซื่อๆดอกเพิ่นนี่ยังมาไม่เต็มคอกแกยังมาไม่หมดทุกตัวนะพี่น้องปีนี้ไม่รู้ว่ากี่ตัวเลยค่ะหมายถึงว่าแม่แกะเดี๋ยวไซจะถามไม้ให้ว่ากี่ตัวปีนี้เพราะแต่ละปีไม่เท่ากันเนาะก็โดยประมาณก็ประมาณ 400-500 ตัว จ้า เอา นี่จ้ะงานเปิดอันหญ้าเนาะ วันนี้ไม่ได้เปิดจ้ะเพราะว่าพ่อไม้ทำไปแล้วเมื่อเช้าเนาะเปิดเมื่อเช้าถ้าตอนเช้าเปิดไปแล้วตอนเย็นก็จะไม่ได้เปิดเพราะยังเหลืออยู่เยอะเลยอันนี้มันต่างกันเห็นบ่อันนี้เป็นหญ้าหมักเนาะจ้ะ หญ้าดองไซลิชตัวนั้นเป็น hay ก็คือหญ้าแห้งพี่น้องคะนี่แหละงานทั่วไปก็คือ feed animal พี่น้องก็คือให้อาหาร ให้อาหารสัตว์จ้ะ เนาะวันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วทีนี้เอาละ ไรพี่น้องคะ จะกลับบ้านกันแล้วค่ะทีนี้เนาะ
Bye bye.
วันนี้กลับเร็วหน่อยเนาะค่ะ <laughs> ฝากกดอะไร
Like and share. Bye bye.
เออบ๊ายบา
Woo.
ย